เบิ่งครับเพิ่นยกยอโอ้ได้หลายแฮง อ๊าด
กระสังเจ้าของน่ะดี
<laughs> ผมว่ากระสังน้อยมั้งเนาะ ต้องเอากระสังใหญ่กว่านี้เด้ผมว่า
เรียนตามกระสังขาด
อืมหันยกอีกแล้วครับ
อยู่ที่เมืองนั่นยก
สองนาทีสามนาทียกถึกอีกแล้ว ป๊าดบาทนี้แหม โอ้ย แสดงว่ามันเข้ามาในร่องเนาะปลาเนาะ ป๊าดพี่น้องเอ้ย ถือคักถือแน่จ้ะเนี่ย โอ้ยยกแต่ละเทื่อสองนาทียก <laughs> สองนาทียกได้ทีละเป็นกิโล <laughs> บ่ตาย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 
ปล่อยมันตัวหน่อย
อ่า เขาเอาเบิดคือบ่เฮาหั่นล่ะ
เจ้าก็ลองมาเฮ็ดก็มาเฮ็ดคือเขานี่
อืม เออ ลงไปอีกแล้วพี่น้อง ค่าเดียวยก โอ้ยสิได้ซื้อเพิ่นเอานี้เด้อคั่นน่ะ ต้ม อืม เอาได้ได้ถิ่มเหยื่อลงไปล่อนำบ่ครับ ยกอีกแล้วพี่น้อง ป๊าดติโต ห่วย ป๊าดยกยามใดถืกยามนั้น โอ้ มีแต่ตัวใหญ่บาดนี่พี่น้องเอ้ย แหมมึงบาดเนี่ย โอ้พี่น้องเอาเบิ่งเอาเบิ่งมีแต่ตัวใหญ่ๆ โอ้ โอ้ถือขนาด ยกบาดนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆ เอาลงอีกแล้วพี่น้อง สองนาทีบ่ฮอดนาทีเอาขึ้นอีก คือขนาดของเพิ่น อ๋อต้องเอาเหยื่อล่อนำเนาะ เออพี่น้องเอาขึ้นอีกแล้ว ค่าเดียวหนึ่งเอาขึ้น ถือกบ่พี่น้อง โอ้โอ้ยถือกตัวน้อยจนหลุด บาทนี้บ่ถือกพี่น้อง เบิ่งพี่น้องป๊าดเพิ่นยกค่าเดียวได้กระสังพุ่นน่ะ ป๊าดถือเมื่อกี้มีแต่ตัวใหญ่ๆแหม
ปลาหยัง
ปลานิลมีแต่ตัวใหญ่ๆ
ปลาจีนตัวน่ะ
เออ เออเออ ป๊าด ปลานิลใหญ่บาดนี้พี่น้อง
มันตัวงามนี่ตัวน่ะ
เออ เดี๋ยวเราเมื่อบ่เฮาก็มาย้อนเบ็ดอยู่นี่ <laughs> เออมันสิอู้พุ่นน่ะมันขึ้นทางในพุ่นวะน่ะ
เออ
ใส่กระซังเฮา รูปลงในไฮกากาเลย
ผมว่านี่แต่ละคนแนมหนักโอ้ยกระโดดออกวะ โอ้ กระโดดออกเสย
แล้วถังเขามาใส่เนาะเออไปเอาถังมาใส่
โอ้จนได้ใส่ถังบาดพี่น้องเอ้ย